โอเคครับ
Pompa Ferrari Paikan Ferrari Circuit Challenge.
หาตักใน การ เอาเฟอร์รารี่ลง อยากขับเฟอร์รารี่เฉยๆเลย เฮียคันนี้ลงเลย อะไรวะ F F แปด ชิบูโต้
Good morning, you
แปดชิบูโต้ ใส่เทอร์โบมาด้วย ว้าวสุดยอดไปเลย เฮ้ยอย่าชนรถแดง แต่พี่ใจเย็นๆโอเคโอเคค่อยๆ ฉอไม่ฉอว่า
Nice.
อืม โอเคออกอย่าออกอะ ถ้าออกนี่คือแบบไม่ได้โบนัสชีทเรสนะกด อันนี้ผม เอาไว้ทุกคนเลยนะแบบว่าขับถนอมถนอมให้มันได้ คีนเรสโบนัสใช่ไหม ก็จะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำไมจะไม่เอา โอเคเวลาเข้าอันนี้ก็อย่าไปเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วเราตัดแล้วก็ คุมรถไม่อยู่ เกียร์สองวอแล้วเข้ามาดิ ครับทุกคนตั้งใจเอา เกียร์สองละก็แปะ ผมชอบให้ทุกคนเลยนะแบบว่าขับถนอมปกติผมขับกันแรงเลย ไม่สนลูกใคร ผมไม่ค่อยได้หรอกไอ้โบนัสชินเลยละถ้าครั้งนี้ได้ก็คือแบบ หายากอะบอกเลย เออ เกือบออก ผมทำให้คนดูนะแบบ อย่าออกเลยอย่าออกอย่าออก โอเคไม่ต้องเปลี่ยนกันตอนนี้ อย่าออกเลย ฝันร้ายของ คนเล่นเกมแบบนี้คือโคนี่แหละโคที่มันแบบเล็กๆอ่ะโคตัว ตัวตัว S ตัว Z อ่ะอะไรเงี้ยแบบ เออ ใช่ไหม ใครเล่น Gran Turismo หรือเกียร์รถมาแต่ละมันจะรู้ดีอ่ะผมเชื่อว่าทุกคน
わけわかんない。
คนที่ดูชอบผมอ่ะเขาเล่นเกมรถอยู่แล้วโอ้ยอย่าออกอย่าออกอย่าออกใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าออกอย่าออกอย่าลูกน้อย ไม่ได้ชีนเกมตรงนั้นไม่เป็นไร อันที่สามพอที่สามขึ้นไปโอ๊ย เฮ้ยโอเคโอเคเอ อ
Oh, I love Ferraris so much, man.
เบรกเดิมๆเนี่ย เบรกไม่ได้แต่งมามันห้ามเกินเจ็ดร้อยพีพีทุกคน ห้ามเกินเจ็ดร้อยพีพีเบรกมาโหร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าพีพี เฮ้ยพีซี เดี๋ยวจะสามวันตรงนี้นะแล้วก็อย่าอย่าไปอย่าไปเลยเกียร์สอง
わけわかんない。
โอเคอันนี้ก็ แตะระวังเกียร์หนึ่งแล้วก็แบบ
わけわかわけわわけわかんない。
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น นะแบบ โอ้ยแซงอ่ะ หกแล้วนะ ทันไหมเออ ไอเธอเวอร์เรนเนต้าปีถึงสอง ใช่ไหม เอฟ สิบสอง เวอร์เรนเนต้าปีถึงสอง ไปแล้วแซงแล้ว เฟอร์รารี่ห้าสองบีบีเจ็ดหก
Ja jop layu narot pap nuen.
สามสาม
Ladies and gentlemen.
ดีมาก สาม สามเป็นแปดโอเค
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย